จะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แสดงว่าคุณมั่นใจเลยว่ายังไงหลานก็ตายเหรอครับ ไม่มีสิทธิ์หน้าแตกที่ว่ารับเงินบริจาคแล้วแล้วเด็กได้เด็กคืนมาแล้วคุณจะเอาเงินไปทำอะไรครับคุณจะอธิบายกับไอ้คนที่มาร่วมทำบุญหรือบริจาคยังไงครับ อ๋อค่า ค่าขนมค่าน้ำค่า ลิโพ ค่าแรงค่ากินแรงอ่ะกินแรง ดื่มแรงดื่มสปอนเซอร์ครับ อ่าแล้วเปิดเงินมาซิว่า ตั้งแต่วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ได้เงินเท่าไหร่ครับ ขอบัญชีได้ครับขอบัญชี อ้าวขอหน้าบัญชีครับขอหน้าบัญชี โอ้โห สามแสนสี่แสน แล้วถ้าเด็กคืนมาแล้วคุณจะเอาเงินสามแสนสี่แสนเนี่ยไปทำอะไรครับ เพราะว่ามันผิดหลักวัตถุประสงค์ มันผิดหลักวัตถุประสงค์เพราะว่าบอกว่าคนมาร่วมทำบุญคือเด็กตายอ่ะแต่เด็กมาคุณจะเอาเงินไปทำอะไรครับ ใช้หนี้อ๋อใช้หนี้ ถ้าใช้หนี้ปุ๊บจุดประสงค์คุณเปิดเผยเลยนะครับเนี่ย ถ้าคุณบอกใช้หนี้จุดประสงค์คุณเปิดเผยเลยครับเนี่ย เนี่ยจะให้น้องหายไปก็ใช้หนี้เลยเหรอ นะครับเป็นไงฮะ มันคิดยังไงก็พิรุธครับ ไม่คิดว่าหลานจะคืนมาแสดงว่าคิดว่าหลานคิดรู้ว่าหลานตายเหรอผมไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจจุดนี้หรือว่ารู้ว่าหลานตายหรือหลานจะไม่ไม่สามารถคืนมาได้ตั้งแต่วันที่สิบสอง หรือตอนขึ้นไปคืนวันที่สิบ สิบเอ็ดจนต่อที่สิบสองเนี้ย รู้แน่ว่าไม่มาแน่หรือมันผิดผิดแผนแล้วเพราะว่า มีน้าคนหนึ่งบอกว่าผิดแผน ทำไมไม่ส่งทำไมไม่ไม่ส่งน้องมา ทำไมไม่เอาน้องมาส่ง ไอ้คนผู้ชายบอกว่ามันผิดแผน เกี่ยวกับเงินครึ่งแสนอีก มันผิดแผน มันผิดแผนปุ๊บรู้เลยเหรอว่ายังไงก็ต้องตาย เออ ยิ่งพูดยิ่งงงครับ ใครเห็นด้วยครับยิ่งพูดยิ่งงงใช่ไหม นะครับ งงมากครับ งงไปหมด เกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับ มันเป็นเรื่องเหมือนเรื่องรู้ล่วงหน้ามันคล้ายๆเรื่องรู้ล่วงหน้าไปหมดเลย รู้ล่วงหน้าได้ยังไงวะเนี่ย ไม่เข้าใจ งงในงงนะ พวกคุณทำอะไรเนี่ย คุณสร้างมาตรฐานสังคมอะไรขึ้นมาเนี่ย ตอนแรกทำเหมือนว่า พี่หลับแล้วบอกไม่หลับเพราะว่ากลัวคนร้ายจะมาทำร้ายกลัวไม่รับความปลอดภัยไอ้เราก็นึกว่ามัน เห็นคนมาอุ้ม กับไม่เห็นอะไรอ่ะ สรุปคือยังไงอ่ะ ถ้าเห็นลุงพลอุ้มตั้งแต่แรกคุณไม่ปล่อยให้ลุงพล หรือเขาบอกว่าพี่เนี่ยยังไปขับรถไปนั่งรถลุงพลตามหาในหมู่บ้านอื่นด้วย แล้ว แทนที่จะเห็นลุงพลอุ้มคนแรกแทนที่จะแจ้งตำรวจจับ อ้าวนู่นเลย จนแผนการว่าเด็กขึ้นไปตายเองไม่ได้เนี่ยเพราะว่าทุกคนรับรองว่าเด็กขึ้นไปตายเองไม่ได้ตอนใหม่ๆตอนใหม่ๆนะ รองเท้ากับรถแมคโครนั่นคือเครื่องบ่งบอกเครื่องบ่งชี้ของคนร้ายครับ ที่จะให้เกิดการสับสนของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือสังคม ให้เกิดการสับสนระหว่าง มีรองเท้าแสดงว่าไปตายเองร่างกายไม่มีร่องรอยหลักฐานใดๆของคนผู้ร้ายหรือคนอื่นไม่มีลายมือใครเลยลายมือหมาก็ไม่มี ลายมือนิกกี้ลายมือปลาส้มก็ไม่มี ลายมือผีก็ไม่มี ลายมือ เจ้าป่าเจ้าเขาก็ไม่มี ลายมือเทวดาก็ไม่มีมันลอยมาเองหรือเปล่าก็ไม่มีเด็กอุ้มตัวเองลงหรือเด็กอุ้มตัวเองไม่เด็กอุ้มก็ต้องมีลายมือตัวเองสิ หรือเด็กมายังไงวะ เออช่วยบอกหน่อย ช่วยบอกหน่อยว่าเด็กขึ้นไปได้ยังไง เมื่อเกิดการสับสนก็ต้องถกเถียงกันเว้ย มันมีลายมือใครเนี่ยแล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง มันต้องตายมาจากข้างหลังตายมาจากที่อื่นแล้วก็ถูกยกมาไว้นี่ ไม่ใช่เดินมา มาถึงก็ ถอดเสื้อผ้า แล้วก็ตัดผม ตัดผมแล้วก็ อยู่ท่านี้ไปจน จนถึง วันที่วันที่สิบสี่หนึ่งทุ่มเป็นไปไม่ได้อีก เขาก็เลยเอารองเท้าไปวางเพื่อเกิดการสับสนว่าเผื่อมีคนคิดว่าน้องไปตายเองถ้าฟลุกถ้าฟลุกว่าน้องไปตายเองไอ้คนฆ่ามันก็รอด ถ้าถ้าคนเชื่อว่าน้องไปตายเองคนฆ่าก็รอด แล้วการจะหาผู้ร้าย ว่าเป็นการก่ออาชญากรรม ก็ไม่ต้องหาลุงพล เพราะเมื่อสังคมไม่เชื่อทุกคนไม่เชื่อคล้ายๆคดีน้องแตงโมนั่นแหละครับ ที่ไม่เชื่อว่า เกิดอุบัติเหตุนั่นแหละครับ พรุ่งนี้ตำรวจจะสรุปคดีน้องแตงโม ว่าเป็นอุบัติเหตุไม่มีหลักฐานว่าเป็นการฆาตกรรม จับตาดูพรุ่งนี้นะ เนี่ย สังคมยังงงอยู่เหมือนคดีน้องชมพู่เนี่ยเขาพยายามที่จะให้น้องไปตายเองสร้างประเด็นไว้สร้างหลักฐานว่าให้น้องไปตายเองแต่สังคมไม่เชื่อปุ๊บก็เลยเปลี่ยนแผนเพราะสังคมไม่เชื่อแสดงว่าต้องมีต้องมีต้องต้องเป็นการฆาตกรรม ถ้ารูปการการตายของคนตายเนี่ย ไม่สามารถ ที่มีหลักฐานประกอบแล้วไม่สามารถยืนยันได้ว่าเกิดอุบัติเหตุ หรือตายเองหรืออะไรทำนองเนี้ย จะต้องหาให้ได้ว่าใครเป็นคนทำให้ตาย คนทำให้ตายเรียกว่าฆาตกร ฆาตกรแสดงว่าการตายครั้งนี้เรียกว่า ฆาตกรรม นั้นจะต้องหาให้ได้ว่าใครคือคนทำ เมื่อสังคมเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทุกคนไม่เชื่อว่าน้องขึ้นไปเอง ก็เลยตีว่าคดีนี้คือการฆาตกรรมอำพราง ฆาตกรรมอำพราง ทีนี้ค่อยหาคนแล้วทีเนี้ย ก็สวยแล้วทีเนี้ยโอ้ยโอเคนะโชคดีนะเราล้างเราล้างลายมือคนออกหมด เอ้ยตายแล้วเราล้างดีเกินไปว่ะ อ้าวทำไมอ่ะอ้าว ก็จะให้เป็นลุงพลน่ะมันมีลายมือลุงพลน่ะ เออเออปล่อยให้มันเดิน ให้มันพาไปสิ ให้มัน พาพาหลานเนี่ยไปโรงพยาบาลนั่นโรงพยาบาลนี่เผื่อมือมันไปจับมันจะโดนเผื่อลายมือมันไปจับนั่นจับนี่แล้วก็เขาตรวจลายมือเจอให้มันเดินเลยมันไม่รู้หรอก เออให้มันพาไปนู่นพาไปโรงพยาบาลนู่นให้มันพาไปโรงพยาบาลนี่ เห็นคุณแม่ให้เงินสามพันให้ลุงพลพาไปนิติเวช ลุงพลมาทอนสองพันห้า ลุงพลไม่จับ ลุงพลไม่แตะต้องโอ้โชคดีลุงพลนะไม่แตะต้องครับถ้ามีลายมือลุงพลแฝงอยู่อย่างหนึ่งยังได้ซวยเลย ซวยเลย เหมือนเขาจะให้ลุงพลเข้าอยู่ในสถานการณ์ตลอดแต่ลุงพลก็โชคดี เพราะคนนี้พวกคนพวกนี้รู้ว่าเด็กไม่มีลายมือใครล้างหมดแล้วแต่ คนทำเนี่ยเหมือน เหมือนจะหาลายมือใครก็ได้ไปแตะต้องตรงนั้น ถ้าลุงพลไปจับเอ้ยผ้าหลุดว่าจับเออหลานเอ้ยหลานเอ้ยนะ อ่านะเดี๋ยว เดี๋ยวนะจะพาไปนั่นไปนี่นะ ต้องให้จับผู้ร้ายให้ได้นะถ้าลุงพลไปแตะอย่างนี้ครับงานเข้าเลยครับ ไปแตะมือ หลานเอ้ย เดี๋ยว ลุงจะพาไปนั่นไปนี่นะเอาจบเลยครับจบเลย มีลายมือแน่ นะครับ ลุงพลโชคดีครับเขาพยายามให้ลุงพลไปอยู่ในสถานการณ์เหล่านั้น ให้อยู่ใกล้ชิดเด็กเผื่อมือไปแตะต้องตรงนั้นตรงนี้ลุงพลไม่เผลอ ไม่รู้ว่าพ้นเพราะอะไรอ่ะ เกือบซวยนะลุงพลนะ ถ้างั้นละดิ้นไม่หลุดเลยครับ ประหารชีวิตไปแล้วมั้ง นะครับ ดังนั้นเมื่อแผนผิดลุงพลที่วิ่งไปวิ่งมาให้เนี่ย ไม่มันน่าเจ็บปวดนะ มาสงสัยเขาเฉยเลย ท่านลองคิดดูครับถ้าเป็นท่านนะ ด้วยความหวังดีวิ่งให้ทำวิ่งทุกอย่างให้ตำรวจมาครับโทษทีครับตำรวจมากี่ชุดลุงพลเป็นคนพาตำรวจ ไปดูตรงนั้นตรงนี้ ทัศนศึกษา กี่ชุดลุงพลเป็นการต้อนรับ มันมีตรงไหนที่ลุงพลรู้สึกว่าตกใจ ที่บอกว่าตัวเองเป็นคนทำเด็กเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวจะมี มีเหตุตรงไหนว่าที่จะมี ทำให้รู้ว่าตัวเองควรทำเนี่ยมันไม่มีครับไม่มีใครทำผิดแล้วมาทำอย่างนี้อยู่ไม่ได้ครับ มันมีคนแขวนคนหนึ่ง เขามองปรากฏการณ์ลุงพลว่า มันเป็นคนทำนั่นแหละ แต่มันพยายามมาสืบว่า ตำรวจ จะมีหลักฐานเป็นเป็นลุงพลไหมที่พาเด็กไปตรงนั้นตรงนี้เพื่อจะไปดูความคืบหน้าว่าการชันสูตรเนี่ยมีเขาไหมโอ้ยปัญญาอ่อน ไปสืบอย่างเงี้ยเกิดเขาบอกว่าอ้าวลุงพลมานี่เฮ้ยลายมือลุงพลนี่ว่าเออใช่ลุงพลนายอ้าวก็ตายสิครับอย่างนั้นอ่ะมันจะหนีทันได้ไงล่ะ มันจะหนีทันได้ไง <laughs> มีมีการที่พาไปพามาไม่มีอะไรดอกแค่ไปสืบความคืบหน้าของคดี ว่า เอ่อตำรวจจะพบลายมือจะมีอะไรที่จะเป็นเขาไหมเออบ้าไปแล้ว อันนี้ก็โคตรจินตนาการไปเลย คุณ อ๋อ อ่าคุณลองไปหาหลักฐานตัวอย่างมาหน่อยว่ามีคนร้ายอ่ะที่จับได้ว่าก็รับสารภาพว่าเขาเนี่ยได้ เป็นคนทำแต่ว่าเขาได้ไปคุกคีกับตำรวจ ไปกินกาแฟตำรวจเป็นพูดคุยกับตำรวจปกติเลยนะ อยากอยากรู้ว่าลุงตำรวจจะพูดถึงเขาไหม แล้วก็ก็พาไป ตามละอันนิติ นิติเวช ทุกโรงพยาบาลเลยเพื่อจะดูความคืบหน้าว่าเออ ทำไมไม่ถามเนี่ยตำรวจอ่ะคุณหมอครับ เจอลายมือใครไหมครับ ไม่มีอ่ะไปโรงพยาบาลนู้นตำรวจครับเจอลายมือใครไหมครับมีลายมือผมไหมมีลายมือผมไหมช่วยบอกหน่อยผมจะได้สบายใจ ผมจะได้สบายใจเนี่ยผมตามผมตามคดีอยู่เออมันก็ฮาสิครับมันไม่มีใครเขาจะ ไปอยู่อย่างนั้นแหละครับคุณหนีเตลิดเปิดเปิงไปแล้วครับ อันนี้ก็ฮากิ้งตลอดเลยนะครับ เออนะครับ ถ้าจะสืบอย่างนั้น รับสารภาพไปเถอะ <laughs> ถ้าจะเล่นขนาดนั้นดูความคืบหน้าขนาดนั้นก็รับสารภาพไปเถอะ นะครับจะเอาฮาไปถึงไหนนะครับ นะ นะนี่แหละครับ ย้ำอีกนะครับว่าคุณแม่เนี่ย ที่ได้ตอบในรายการที่ถูกลบไปว่า บอกว่า ลุงพล ลุงพลไม่ผิดลุงพลไม่ใช่ลุงพลไม่ได้ทำ คือตาก็จะพูดประมาณนี้ ทางนู้นก็บอกว่า ก็ไปพิสูจน์ตัวเองสิพิสูจน์ให้ได้ ไปพิสูจน์ในชั้นศาลสิว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ คือเหมือนจะบอกว่า มันเป็นพระมันเป็นหน้าที่ของจำเลยนะ ต้องหาหลักฐานไปพิสูจน์ว่าตัวเองไม่อ่าไม่ใช่คนทำซึ่งผิดครับคุณแม่เข้าใจผิด คดีอาญาฟังอีกทีนะครับใครที่มาทีหลังนะ นะครับ คุณแม่เข้าใจผิด นะครับ ในคดีอาญาคุณแม่คุณแม่คดีนี้คือคดีอาญาของแผ่นดินนะคดีอาญาของแผ่นดิน คุณแม่จึงมีอัยการเป็นทนายให้เนี่ยครับ คุณแม่ไม่เสียเงินเลยเพราะว่าเป็นทนายของแผ่นดิน แต่ลุงพลเสียเงินนะลุงพลมา มาเพื่อจะมารองรับ ไว้หักล้าง ไว้หักล้าง ถ้า ทนายฝ่ายโจทก์ หรือพยานฝ่ายโจทก์เนี่ย มีหลักฐาน ทำจนทำให้ศาล เชื่อได้ ทนายฝ่ายจำเลยจึงจะหาหลักฐานมาหัก หมายความว่า ไม่ได้หมายความว่าใครจะกล่าวหาใครลอยๆสนุกสนาน แล้วปล่อยให้ฝ่ายถูกกล่าวหาไปหาหลักฐานเองมาพิสูจน์ในชั้นศาลผิด คดีอาญาศาลฟังทนายอ่ะคดีอาญานะครับ ศาลฟังพยานโจทก์เป็นหลัก ฟังพยานโจทก์เป็นหลัก ถ้าศาลฟังการสืบพยานโจทก์ทั้งหมดมีกี่ปากมีหลักฐานอะไรบ้างมีเอกสารอะไรบ้างมีรายงานทางการแพทย์อะไรบ้าง มีวัตถุพยานอะไรบ้าง สืบนำสืบจนหมดทนายฝ่ายโจทก์พยายาม สำแดงจนให้ศาลได้ดูจนหมด ถ้าศาลไม่เชื่อ คือไม่สิ้นสงสัยนะ เมื่อไหร่ไม่สิ้นสงสัย ศาลยกฟ้องได้ นะครับ ไม่สิ้นสงสัยนะ ต่อให้ รู้สึกว่าต่อให้นะสมมุติว่า จำเลยเนี่ยเป็นคนทำจริงสมมุตินะ แต่ทนายฝ่ายโจทก์ไม่สามารถแสดงหลักฐานหรือไม่มีอะไรที่จะ มีพยานสำคัญใดๆที่จะมาแสดงว่าคนนั้นเป็นคนทำ สมมุติว่าศาล ไม่เชื่อไม่สิ้นสงสัย จนหมดทุกอย่างแล้ว ศาลจะ เรียกว่า ยกฟ้องโดยการยกประโยชน์ให้จำเลยทันทีเพราะทนายฝ่ายโจทก์เนี่ย ไม่ทำให้สิ้นสงสัย ดังนั้น ศาลคดีอาญาศาลจะฟังพยานฝ่ายโจทก์เป็นหลัก เข้าใจยัง นะครับ นะฮะ มันมีอีกกรณีหนึ่งที่ว่า ดูแล้วมันไม่น่าไม่น่าเชื่อถือเนี่ย มันก็จะยกฟ้องเลย นะครับยกฟ้องเลยนะครับ หรือยกประโยชน์ให้จำเลยไปเลย นะครับ เห็นหรือยังว่าคุณแม่ครับคุณแม่เข้าใจผิด คุณแม่ต่างหาก คุณแม่มีหลักฐานอะไรเด็ดเด็ดเด็ดบ้างอะนะครับ คุณแม่ไม่ไม่ต้องมาไม่ไม่ควรจะพูดอย่างนี้กับคุณพ่อ เหมือนจะ ข่มคุณพ่อ เหมือนจะข่มคุณพ่ออ้าวคุณพ่อ น่ะนู่นไปอยู่ไปอยู่กับมันนู่นไปอยู่ให้เต็มตัวเลย อ่า ถ้าคิดว่าไม่ไม่ผิดนะก็ไปพิสูจน์เอาเองสิไปพิสูจน์เอาเองไปพิสูจน์ในชั้นศาลนู่น ปรากฏว่าผิดหลักครับคุณแม่ครับ ผิดหลักนะ คุณแม่ต่างหาก กล่าวหาเขาแล้วสงสัยเขาแล้วเนี่ยคุณแม่ต้องหาหลักฐานให้ศาลเชื่อ ถ้าคุณแม่ไม่มีหลักฐานให้ศาลสิ้นไม่อ่าสิ้นสงสัยเลยว่าโอ้โหลุงพลทำจริงๆด้วยสิ้นสงสัยเลย เมื่อเป็นอย่างนั้นศาลจะไปฟังทนายฝ่ายจำเลยต่อ นะครับ ว่าทนายฝ่ายจำเลยมีอะไรไหมมีหลักฐานจะมาหักล้างไหมเพราะว่าศาลได้เชื่อฝั่งนี้แล้ว จำเลยมีอะไรมาหักล้างไหม ทนายฝ่ายทนายฝ่ายจำเลยมีอะไรมาหักล้างไหมถ้าหักล้างไม่ได้ก็ ผิดเลย ซวยไปเลย จำเลยก็จะถูกตัดสินว่ามีความผิด ตามนั้นเลย หลักการมีเท่านี้ครับคุณแม่ครับ นะครับ ถ้าศาลไม่เชื่อทนายอ่ะถ้าศาลไม่เชื่อพยานฝ่ายโจทก์ทั้งหมดพยานมีทั้งพยานบุคคลพยานหลักฐานอ่าวัตถุพยานนะรายงานเอกสารต่างๆทั้งหมดเนี่ย ขึ้นมาชี้แจงจนศาลฟังแล้ว ถ้าศาลเห็นว่าไม่น่าเชื่อถือศาลก็ยกฟ้องเลย ไม่ต้องไปฟังพยานจำเลยด้วยซ้ำยกเว้นว่าถ้าพยานโจทก์น่าเชื่อถือ นะครับศาลจึงจะขอฟัง พยานจำเลยต่อว่า จะมีอะไรน่าเชื่อถือไหมมีอะไรมาเล่นไหม หรือ ฝ่าย พยานฝ่ายจำเลยเนี่ยมีอะไรมาหักล้าง มาทำลายมาทำลายพยานฝ่ายโจทก์ไหม ชัดเจนยังปัญหาคือพวกคุณจะต้องหาหลักฐานเด็ดๆแค่เวลาหายคุณก็ เลื่อนลอยไปมาไปมาแล้วครับ จริงๆเวลาเด็กหายเนี่ยยังไงมันก็ยังไม่ ไม่ชัดเจนเลย ดังนั้นทนายฝ่ายจำเลยเขาก็เตรียมไว้เพื่อต่อสู้ไว้สอง สองทาง หนึ่งก็คือ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมีมีพยานยืนยันเห็นว่าพี่มาหาเด็ก ตั้งแต่ตั้งแต่แปดโมงครึ่งเป็นต้นไปก่อนไฟดับ มีพยานครับไม่ใช่ไม่ใช่ปากเปล่าด้วยมีพยานครับมีบุคคลเห็นครับผมนะครับก็บอกให้ชื่นใจว่ามีพยานบุคคล นะครับ ต่อมาก็เมื่อพยานบุคคลยืนยันว่าเวลาน้อง พี่ไม่เห็นน้องเวลาประมาณนี้ ต่อมาก็จะได้ หาฐานที่อยู่ของจำเลยว่าเวลาที่ น้องหาเด็กไม่เจออยู่ในหมู่บ้านเนี่ย แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ตามหากันในหมู่บ้านเนี่ย ฐานที่ตั้งลุงพลหรือฐานที่อยู่ลุงพลอยู่ในเวลานั้น ก็ ป้าถอถุงก็ยืนยัน ตาชาญก็ยืนยัน ป้าถอถุงพูดแล้วนะครับพูดเป็นรายละเอียดพูดในในการไลฟ์สดไปแล้วนะครับ อัดคลิปไปเลยไปหาคลิปนั้นไว้เลยครับท่านทนายครับ ป้าถอถุงยืนยันว่า เวลาเก้าโมงนิดๆเนี่ยเห็นลุงพลจด จดอะไรนะ จด จี พี เอส อยู่ จบเลยครับ ป้าถอถุงก็เป็นพยาน นะครับ แม่น้องก็เป็นพยาน ตาชาญก็เป็นพยาน ละเว้นไว้คือ นะครับป้าแตนละเว้นไว้เพราะว่า เป็นจำเลยด้วย ก็ศาลจะ ให้ความน่าเชื่อถือน้อยที่สุด เห็นไหมครับ มีพยานบุคคลว่าเห็นน้องมาหาเด็ก กับมีคนยืนยันว่าเวลาเดียวกันลุงพลอยู่ในสวนเนี่ย เป็นไงฮะ ต้องให้ครูใน ติ๊กต็อก เขาบอก มันเป็นอย่างนี้ฮะ มันเป็นอย่างนี้ฮะ คุณก็ว่าเอาเองว่าคุณต่างหากจะต้องไปหาหลักฐาน เพราะศาลจะสืบพยานฝ่ายโจทก์ก่อน ศาลจะสืบพยานฝ่ายโจทก์ก่อนคุณหาหลักฐานไปให้เต็ม โจทก์ร่วมคุณ โจทก์ร่วมคุณ คุณแม่ดันบอกว่าจนป่านนี้ยังไม่พูดความจริงทั้งหมดให้กับ ลุงอัด อ้าว ลุงอัดเต็มใจมาทำให้คุณคุณกลับไม่บอกความจริงทั้งหมด แล้วคุณจะกักไว้ทำไมอ่ะ หรือกลัวว่า พูดไปหมดแล้ว ลุงอาจจะรู้ว่าไม่จริง อันนี้ผมไม่รู้นะผมผมผมเดา นะครับผมเดา นะครับ นะฮะ คลิปนี้มาดามลงเคยมาลงใช่ครับนะนะครับ แม่เคยบอกว่าขึ้นไปวัด จี พี เอส ต่อคนเดียว ยี่สิบ นาทีค่อยลงมา คำนี้เขาก็จะถามว่ามีใครยืนยัน มีใครยืนยันแค่นั้นเองครับ ยิ่งบอกว่าไปวัด จี พี เอส คนเดียวเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าตอนลุงพลไปรับอ่าตอนลุงพลไปส่งพระ มีห้าคนนะครับมีห้าคนอยู่บนรถนะที่ไปส่งพระ หนึ่งลุงพลสองป้าแตนสามยายถอถุง สี่ลุงมอห้าพระ พระที่ไปส่ง แล้วตอนไปส่ง มีใครโทรเข้ามาครับ มี ผู้สูญเสียโทรเข้ามาเป็นเสียงผู้สูญเสีย แต่เป็นเบอร์ของสอเสือ เป็นเบอร์ของน้าสอเสือ แสดงว่าพวกท่านได้รวมกันแล้ว ได้คุยกันแล้ว ทำไมคุณไปถามตอนลุงพลไปส่งพระว่าได้เอาน้องไปด้วยไหม เพราะว่า น้าตอเต่า สองคน ก็โทรคุยกันตั้งแต่เก้าโมงแล้วว่าได้พาน้องขึ้นรถ ตอนออกไปต่างจังหวัดเจ็ดโมงนั่นน่ะ ได้เอาน้องขึ้นรถไปด้วยไหมแต่มาโทรตอนเก้าโมง ว่าน้องไม่เห็นได้เอารถเอาน้องไปด้วยไหมอันนั้นเขาคุยกันเก้าโมงจ้า เก้าโมง แล้วคุณจะเก้าโมงกับ เก้าโมงกับเก้าโมงสี่สิบจนอ่าเก้าโมงกับ กับสิบโมง เก้าโมงกับสิบโมงเพราะว่าลุงพลไปรับพระก่อนแล้วก็รับพระมาแล้วก็มารอคนกลุ่มนี้ไปไปส่งพระด้วยกัน ที่บอกว่าหายไปเจ็ดนาที นะครับที่บอกหายเจ็ดนาที นะครับ โทรศัพท์มานะแป๊บหนึ่งนะครับ ดังนั้นนี่มันมีพิรุธเยอะพิรุธเยอะนะครับนะฮะ มันเหมือนมีการรวมหัวกัน ก็ไม่รู้ว่าที่บอกว่าไปวัด จี พี เอส เนี่ยไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นว่าคุณ ยังมีความขยัน เป็นไปได้ไหม ถ้าวัด จี พี เอส คนเดียวได้คุณจะพาคนไปเยอะแยะทำไมครับ ดังนั้นคุณจะไปวัดคนเดียวอ่ะมันต้อง วัดคนเดียวได้ไหม ทำไมจึงขยันขนาดนั้น ทำไมจึงขยันขนาดนั้น แต่ทำไมคุณใช้เบอร์ โทรศัพท์คนอื่นโทรไปเวลาหนึ่ง แสดงว่ามาคุยกันแล้ว มันต้องพิสูจน์อีกเยอะแยะครับ ไม่ต้องไม่ต้องห่วงแต่ว่าการคาใจว่าเป็นลุงพลทำเนี่ย มันก็มีพิรุธเยอะ นะครับมีพิรุธเยอะนะครับ โอเคขอบคุณมากครับได้เวลาเพราะว่าหลายคนหลายท่านก็จะขึ้นอยู่นะเราจะได้ไปให้กำลังใจนะครับ นี่แหละครับยืนยันแล้วนะครับ เผื่อสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มถ้าไม่มีอะไรก็จะขึ้นนะแต่ถ้าผมง่วงผมก็ขอขออนุญาตนอนนะครับ อันนี้เสื้อนะครับ นะครับเสื้อ นะครับ เสื้อของ เจ้าปู่นะครับที่ส่งมาให้นะครับก็ได้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ มีสองตัวแต่สีเดียวกัน คนละคนละไซส์ <laughs> ขอบคุณมากครับที่ ที่มีคนใจดีครับ นะ ส่งมาให้อาจารย์นะครับขอบคุณมากครับ แต่หนาครับเนื้อหนาเนื้อดีเนื้อหนาไม่เหมาะในการใส่หน้าร้อนครับแต่ใส่ ในอากาศเย็นๆสบายมาก เนื้อหนานะครับเนื้อหนา สวยนะใครใครชอบ โทนสีอย่างเงี้ย นะครับ อย่างนี้นะ ถ้าใครชอบโทนสีอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็มันมีดำดำเทานะนะนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเราเชื่อมั่นว่าลุงพลเนี่ยบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นยองใยนะครับผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับฝาก นะกดติดตามนะครับฝากตามไม่ใช่ฝากตามผู้ที่จะขึ้นต่อไปนะครับว่า เราไปสนับสนุนเขาต่อนะครับผมนะครับสวัสดีครับ